สิบนาฬิกาของวันที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกสองที่กระทรวงยุติธรรม นางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ได้พาเคสสองรายซึ่งเป็นผู้เสียหายในทางคดีไปพบกับนายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมขอความช่วยเหลือเงินเยียวยาตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พุทธศักราชสองห้าสี่สี่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพุทธศักราชสองห้าห้าเก้า จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม ประกอบไปด้วยหนึ่ง นางหวานนามสมมุติสามสิบสามปีจากจังหวัดฉะเชิงเทรา กรณีลูกสาววัยสิบแปดปีกำลังตั้งครรภ์เจ็ดเดือนนอนอาการโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร ต้องผ่าตัดสมองและลูกในครรภ์เสียชีวิต ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำไปทั่วตัวเบื้องต้นแฟนหนุ่มของสาวสิบแปดก็อ้างว่าสาเหตุเกิดจากการหกล้มในห้องน้ำ เหตุเกิดสิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกสองพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราแต่นางหวานผู้เป็นแม่สงสัยว่าอาจจะเกิดจากแฟนหนุ่มที่มีพฤติกรรมเสพยาเสพติดทำร้ายลูกสาวตัวเอง เนื่องจากทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยครั้งทำให้เข้าร้องทุกข์ต่อมูลนิธิปวีณาให้ช่วยหาความเป็นธรรม จากนั้นนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิประสานพันตำรวจเอกอนุชากิติวิภาส รองผู้บังคับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทรา ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทราจะนำตัวแฟนหนุ่มมาสอบสวนและตรวจหาสารเสพติดพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด จากการสอบสวนให้การรับสารภาพว่าทำร้ายแฟนสาวจริงกุเรื่องขึ้นมาว่าเป็นอุบัติเหตุเพื่อปกปิดความผิดตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส ขณะเดียวกันนางปวีณาก็เยี่ยมอาการสาวสิบแปดที่โรงพยาบาลแพทย์สรุปว่า อาการเลือดคั่งในสมองและสมองด้านขวายุบทำให้มันสมองเคลื่อนไปอยู่ด้านซ้ายเบื้องต้นสาเหตุการถูกทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกสองสาวสิบแปดก็เสียชีวิตลง ซึ่งทางตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย คดีที่สองนางแอนนามสมมุติสามสิบสามปีจากจังหวัดสมุทรปราการ กรณีน้องดิวเด็กชายวัยสองขวบถูกพี่เลี้ยงทำร้ายจนเลือดคั่งในสมองและตามตัวมีรอยกัดรอยฟกช้ำไปทั่ว เหตุเกิดยี่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกสอง พื้นที่สถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ แพทย์โรงพยาบาลสมุทรปราการให้การช่วยเหลือต่อมาน้องดิวเกิดอาการก้านสมองตายขณะที่นางแอนผู้เป็นแม่ร้องขอความเป็นธรรมต่อนางปวีณาหงสกุล ติดต่อติดตามคดีจากนั้น ทางมูลนิธิประสานพลตำรวจตรีธรรมนูญไตรทิพยพงศ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนำตัวพี่เลี้ยงมาสอบสวน เบื้องต้นพี่เลี้ยงให้การรับสารภาพทำร้ายโดยการกัดตามตัวน้องดิวตีน้องดิวจริง ตำรวจดำเนินคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้สาหัสจากนั้น ทางมูลนิธิปวีณาก็เดินทางไปเยี่ยมน้องดิวที่โรงพยาบาลแพทย์แจ้งถึงอาการน้องดิวโคม่าหนัก ให้กับญาติทำใจเอาไว้ หลังจากนั้นน้องดิวก็ได้เสียชีวิตลงคืนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสอง ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์รวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมกับพี่เลี้ยงข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ลูกสาว เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ เพิ่งเผาไปเมื่อสองวันนี้เอง รายที่สองนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สมุทรปราการ ลูกสาว ลูกชายนะ อายุสองขวบ ถูกพี่เลี้ยงที่ไปฝากเลี้ยงนะคะ ทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ โดยการกัดทั้งตัวอะไรเงี้ยที่เราได้ได้ทราบได้รู้กันนะคะ แล้วก็สมองช้ำด้วย ก็เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ก็ในอาทิตย์ที่แล้วก็ทำการฌาปนกิจศพนะคะ แล้วก็ช่วยเขา แล้วก็วันนี้ก็เลยนัดท่านรองปลัด เพื่อที่จะให้การเยียวยานะคะ ในกระทรวงยุติธรรมค่ะ